สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำยำขนมจีนนะคะ ก็เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูเครื่องปรุงนิดนึงนะคะ ด้านนี้ ก็มีขนมจีนนะคะ หลักๆ ก็ใส่เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะ น้ำปลา ผงชูรส พริกนะคะ แล้วก็อันนี้จะใส่หมูยอลงไปด้วยนะคะ มีหอมแดง มีต้นหอมนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ก็ เดี๋ยวเราลองมาปรุงกันเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีพริกป่น เดี๋ยวก่อนนะ พริกป่น เดี๋ยวใส่พริกป่นไปก่อนแล้วกัน อันนี้ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เผ็ดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ พริกหน่อยๆ แต่นี้อยากกินเผ็ดหน่อย เอาอีกสักหน่อย ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงด้วย ชอบหอมแดงเยอะๆใส่เยอะหน่อย หมูยอ หมูยอใส่หมดเลยแล้วกัน หอมแดง อันนี้ก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ น้ำปลาร้า ไม่ถนัดเลยเดี๋ยวนะ กลัวมันจะหก อ๋อลืมใส่ผงชูรส <laughs> อันนี้ผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสไปนิดนึงแล้วกัน ปลายช้อนนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาไปนิดนึงนะอ๋อลืมมะนาว ขออนุญาต มะนาวนิดนึง ลืมใส่มะนาว นี่นะคะมะนาวแล้วก็ ขออนุญาตวางนิดนึงนะคะ ไม่ถนัดเลย ตัดมะนาว เดี๋ยวขออนุญาตตัดกล้องแป๊บนึงนะคะเพราะว่าปาดมะนาว โอเคค่ะได้แล้วค่ะมะนาวนี่เราก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยนะคะ ก็ทำกินแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ดูจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เราเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึง มาดูมันจะแห้งๆหน่อย ขอใส่อันนี้ให้หมดเลยแล้วกัน หอมแดงนะคะ เติมหอมแดงไปอีกหน่อย ก็ไม่มีผักอย่างอื่นนะ ก็มีแต่เฉพาะต้นหอม เราไม่มีผักชีก็เลยใส่แค่นี้นะคะ เอาเฉพาะต้นหอมก็แล้วกัน ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ขนมจีน ยำขนมจีนใส่หมูยอนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เราจะกินกับผักนะคะ ก็มีผัก อันนี้กระทงเลียงนะคะ ยอดกระทงเลียง อันนี้หาไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้ก็เป็นผักกูดนะคะ แต่ใส่ไว้ในตู้เย็นก็เลยจะเหี่ยวๆนิดนึงนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ชิมหมูยอก่อน อร่อย รสชาติสะใจ อร่อยค่ะ รสจัด อันนี้อาจจะดูเหมือนไม่เผ็ดนะ แต่ว่าเผ็ด นี่นะคะ คำใหญ่ๆ อุ๊ย หกไหมเนี่ย ขออนุญาตชิมนะคะ อร่อย ผักกูดแล้ว อร่อยมาก เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนั้นคิดว่าไม่เผ็ด มันเผ็ดเหมือนกัน อันนี้กระทงเรียงนะ ไม่รู้ที่ไหนยังมีอยู่หรือเปล่าอันนี้ แถวบ้านยังมีคน ปลูกไว้ขายอยู่นะคะนี่เขาเอามาขาย กำละ20 บาท ผักกูดนี่ก็กรอบนะอร่อย ผักกูดนี่รสชาติจะเหมือนผักแว่นนะ เหมือนผักแว่น เผ็ดเหมือนกันนะ แต่อร่อย เตอะไทย อร่อยมากถูกใจ ใช่ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวจะทานกันต่อนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะกินต่อนะอาจจะต้องใช้เวลา ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ